สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเรามีเจ้าตัว TOYOTA FORTUNER นะครับรถดีคุณภาพดีนะครับทนนะตัวนี้บอกก่อนเลยว่าไม่จุกจิกนะครับถือว่าเป็นรถ ระดับยกสูงแบบ PPV นะที่ให้สมรรถนะนะครับแล้วก็ให้ในเรื่องของการโดยสารรวมมาทั้งถึงความทนทานนะครับแรงม้าประสิทธิภาพแล้วก็ไม่จุกจิกนะแล้วก็ service ก็ไม่ได้แรงแล้วก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับคันนี้ครับผู้ประกอบการ เจ้าของเต็นท์นะครับ คัดสรรดูแลนะครับแล้วก็เลือกรถคันนี้และดูแลรถคันนี้หลังจากเข้าเต็นท์มาเป็นอย่างดีนะครับรถคันนี้ครับเป็นเจ้าตัว FORTUNER นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 นะครับรุ่นย่อย V นะครับคันนี้เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับสวยครับรถคันนี้เป็น TOYOTA FORTUNER T3 นะT3 มันคือยังไงนะครับ T3 ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ2แล้วก็ระบบเบรกตัวนี้จะเป็นเบรกนะครับดิสเบรก4ล้อนะครับอ่ะ ให้ข้อมูลกันไปนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้นะครับในแต่ละมุมนะครับ ดูในส่วนของห้องเครื่องห้องโดยสารและรอบคันของรถคันนี้กันครับว่ารถคันนี้สมบูรณ์ทั้งภายในและภายนอกมากน้อยแค่ไหนวันนี้ผมรถดีอยากโตรถดีอยากขายและน้องอู่รถดีอยากขายนะครับเราได้เจอเพชรเม็ดงามอีก คันหนึ่งนะครับจากผู้ประกอบการที่เราพูดได้ว่าเขาเอาใจใส่กับ รถคันนี้และรถทุกคันในเต็นท์จริงๆครับบอกเลยนะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้หน้าห้องเครื่องกันครับว่าเป็นยังไงไปดูเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพนะครับหน้าห้องเครื่องของรถคันนี้ในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็ในส่วนของน็อตยึดต่างๆเนาะตาม step นะครับอ่ะก่อนที่เราจะมาพูดถึงสเปคเครื่องรถคันนี้น้องอู่ ไปในแต่ละมุมของรถคันนี้นิดนึงครับผู้ขายนะครับ ดูแลและทำความสะอาดรถคันนี้นะครับอย่างดีนะครับแล้วก็ทำด้วยตัวเองเลยนะบอกเลยว่าทำความสะอาดรถคันนี้ด้วยใจไม่ได้ในแค่เชิงการค้าการขายรถอย่างเดียวนะครับผู้ขาย คือดูแลรถคันนี้ดีมากๆนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้เรามาอวยกันหรือมาพูดเพื่อ โน้มน้าวการขายนะครับเราค่อนข้างประทับใจนะครับซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันนี้เล่าให้ฟังนะครับค่อนข้างประทับใจกับ ผู้ประกอบการท่านนี้นะครับโอเคครับไม่พูดอะไรละเดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคของรถคันนี้กันครับรถคันนี้เป็น FORTUNER นะครับเครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ4สูบนะขนาดเครื่องยนต์ของรถคันนี้ 2,000 นะครับ400 ซีซีนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 148 แรงม้าแรงบิดสูงสุดนะครับให้ถึง 400 นิวตันเมตรนะครับรถคันนี้ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ รถคันนี้ถือว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้เป็นตัว 4 wheel drive นะครับ แล้วก็ ดิสเบรกนะครับ รถคันนี้ 4 ล้อนะ ไม่ใช่แค่คู่หน้านะครับ ตัวนี้เป็นตัว FORTUNER ตัว T3 นะครับ ถ้าเป็น T1 เนี่ยจะเป็นระบบ ดิสเบรกจะเป็นแค่คู่หน้า แต่ว่าถ้า T3 ไปแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นดิสเบรก ทั้ง 4 ล้อหรือคู่หน้าและคู่หลังนะครับ ถือว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ครับ ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ทางรถดีอยากขายก็ภูมิใจนำเสนอนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนน็อตยึดฝากระโปรงของรถคันนี้กันนิดนึงครับว่า รถเขาอยู่ในสภาพใดบ้างนะครับ แต่ก่อนรีวิวครับเราทำการตรวจสอบแล้วนะครับ รถคันนี้ ไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีชนนะครับดูหัวน็อตครับตาม step ของการรีวิวโดยทั่วไปนะครับ หรือพ่อค้าดูรถเนาะ โอเคครับ น็อตยึดฝากระโปรงครับน็อตยึดแก้มครับแล้วก็หน้าคานครับเดิมนะครับไม่มีชนหนักมาไม่มีเคาะนะครับไม่มีพ่นสีไม่มีเชื่อมมานะครับ step ก็คือรูก็คือตาม step เนาะรูกลมแล้วก็เรียบแบนนะครับก็ ในส่วนของเพลทหน้า ส่วนหน้าของรถคันนี้ที่ระบุในเรื่องของเลขเครื่องยนต์แล้วก็เลขคัสซีเพลทยังอยู่ครบนะครับเพลทเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ข้อระวังหรือคำเตือนต่างๆใต้ฝากระโปรงทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แผ่นรอง ฝากระโปรงยังอยู่สภาพครบเหมือนเดิมไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับถือรถคันนี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับผมมองว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้รถคันนี้ทางผู้ขายนะครับแจ้งว่าด้วยสเปคของ FORTUNER ก็จะมีความทนทานอยู่แล้วเนาะไม่จุกจิกนะครับในเรื่องของการ service ก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับผู้ขาย แจ้งว่ารถคันนี้ถือเป็นรถพระเอกนะครับในเต็นท์ของผู้ขายเลยนะครับคือขายมาเป็นจำนวนมากนะครับมีความเชี่ยวชาญหรือมี ยอดขายในรถคันนี้ค่อนข้างมากนะครับอันนี้เราก็เล่าเป็นบริบทนะครับ ให้ฟังกันนิดนึงว่ารถคันนี้ มีสภาพสเปคยังไงนะครับและผู้ประกอบการเองนะครับด้วยความประทับใจของผู้รีวิวนะครับ ก็เล่าให้สู่กันฟังนะครับให้กับผู้ที่กำลังรับชมการรีวิวของเราในคลิปนี้กับ FORTUNER 2.4V ปี 2017 รถคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 70,000 กว่าโลไม่แท้ครับไม่ต้องห่วงนะไม่มีกอไม่มีเขี่ยไม่มีกลับมาแน่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราพูดในส่วนตรงนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราไปพูดในส่วนของภายในรถคันนี้กันว่ามีอะไรบ้างสมบูรณ์แค่ไหนเหมือนใหม่ไหมยังใช้งานต่อได้จริงหรือไม่นะครับไปดูเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับของเจ้า FORTUNER ปี 2017 2.4 รุ่นย่อยตัว V นะครับตัวนี้ภายในเหมือนใหม่เหมือนทุกๆคันเนาะที่เรารีวิวแต่คันนี้อยู่ในสภาพเหมือนใหม่จริงๆนะครับรถคันนี้ใหม่แท้นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 73,000 กิโลนะ 73,000 กิโลนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ สวยงามเต็มตานะครับ ก็คือว่าข้างหน้าก็จะมี notification ตรงกลางเนาะเอาไว้บ่งบอกในเรื่องของกิโลเมตรนะครับ อุณหภูมิรถหรือในส่วนของตำแหน่งเกียร์ต่างๆ ผมถือว่ารถคันนี้ FORTUNER ออกแบบในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ได้ค่อนข้างสวยนะครับโอเค มาสัมผัสต่อไปครับพวงมาลัยครับ ผิวสัมผัสพวงมาลัยเป็นผิวสัมผัส 2 รูปแบบเนาะเป็นผิวสัมผัส 2 แบบแบบหนังนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบลายไม้ด้านบนนะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ การใช้งานก็วิทยุนะครับ ในส่วนของบลูทูธใช้งานได้นะครับ แล้วก็มี Paddle Shift นะ โอเค มี Paddle Shift ไว้เปลี่ยนเกียร์นะครับ โอเค ผมว่าอยู่ในสภาพ ที่ สวยงามพร้อมใช้นะครับ ผมว่าผิวสัมผัสนี่คือก็เหมือนใหม่อีกตามเคยนะครับ เบาะรถคันนี้ครับเป็นเบาะหนัง 3 ตอนนะครับ เบาะของผู้ขับแล้วก็ผู้นั่งด้านหน้าเป็นเบาะหนังไฟฟ้านะครับทั้งสองที่นั่งนะ ตัว T3 เนี่ยจะเป็นเบาะ ที่นั่งเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้า 2 ที่นั่งแล้ว แต่ถ้า T1 T2 เนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้า แค่ในส่วนของผู้ขับคือที่ส่วนของผู้ขับคือผมนั่งนะครับอ่ะอันนี้คือภาพรวมนะครับ เบาะหนัง 3 ตอน เบาะหนังสวยไหมสวยมากครับ สวยมากจริงๆนะครับ มีปัญหาเบาะหลังแถวที่ 3 สามารถพับเบาะได้นะ ถ้าไม่ใช้เราพับเบาะเพื่อทำการเก็บของได้นะครับ วางของแนวตั้งแนวสูงได้รถแนวแบบPPV อย่างเงี้ยผมว่าบรรทุกคนบรรทุกของก็น่าจะ ก็ถือว่า เป็นรถใช้งานดีอะนะ ผมบอก FORTUNER มันเป็นเจ้าตลาดอยู่ละ ถ้าเรามองในแง่เจ้าตลาดคนเขาก็คิดถึงในเรื่องความทนทาน ความไม่จุกจิก นี่ผู้ขายขายรถคันนี้มาค่อนข้างเยอะมาก แจ้งผมเลยว่ารถคันนี้จุดเด่นคือเขาทน เครื่องเขาทนไม่จุกจิก และ service ง่ายนะครับ รถคันนี้มีแอร์นะครับตอนหน้านะครับ แล้วก็มีแอร์แถวนะครับในตอนที่ 2 และมีแอร์แถวในตอนที่ 3 ด้วยนะครับ นี่คือเบาะบอกกันแล้วนะครับแอร์ในส่วนของตรงกลางรถคันนี้ครับ ตรงกลางรถคันนี้นะครับ มีจอเล่นในส่วนของจอ DVD นะครับ จอนี้เป็นจอแบบ touch screen มี Navigator ด้วยนะครับ เดี๋ยวลอง ไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของอันนี้ทีหลังกันนะครับ เรามาดูแอร์ครับ รถคันนี้เป็นแอร์แบบแอร์ดิจิตอลนะครับ เป็นแอร์ ดิจิตอลใช้งานแอร์ปกตินะ แอร์ที่กระทบผมมาแอร์เย็นฉ่ำนะครับนะไม่ได้ออกมาแต่ลมนะครับ คอนโซลหน้าเป็นคอนโซลลายดำนะครับ เป็นคอนโซลพลาสติกนะครับด้านบน และมีเก๊ะนะครับ มีเก๊ะด้านหน้านะครับอยู่ 2 ชั้นนะครับ ชั้นบนกับชั้นล่าง ผิวสัมผัสเก๊ะด้านบนเป็นผิวสัมผัสแบบ ฟองน้ำหุ้มหนังและด้านล่างเป็นพลาสติกนะครับ กระจกรถคันนี้เป็นกระจก ไฟฟ้านะครับ กระจกรถคันนี้ ตีตา TOYOTA ทุกบานเป็นกระจกเดิมๆนะครับ แล้วก็ฟิล์มรอบคันรถคันนี้ก็เป็นฟิล์มลามิน่านะ ใช้งานได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนฟิล์มหรืออะไรใหม่ ฟิล์มไม่ย่นไม่ด่างไม่ขูดไม่ขีดไม่ฟองน้ำนะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ประตูรถคันนี้นะครับ ประตูที่ 5 ประตูหลังสุดเป็นประตูไฟฟ้านะ กดปุ่มก็ใช้งานได้ตามปกติเนาะก็ไฟอ่านหนังสือรถคันนี้นะครับ เป็นไฟสีขาวนะครับ สวยงามเนาะ ค่อนข้างสว่าง ภายในผมไม่ติรถคันนี้อะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าผู้รีวิวต้องการขายหรือโน้มน้าวการขายเพียงอย่างเดียวนะครับ เรามองว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้จริง ๆนะครับ และผู้ประกอบการนะครับ หรือผู้ขายนะครับ แจ้งว่ารถคันนี้ดูแลเอง service เองนะครับทำความสะอาดหรือว่าดูแลรถคันนี้ตัวเองก่อนมารีวิวก่อนมาขาย ถือว่ารถคันนี้อยู่สภาพพร้อมใช้รถคันนี้เกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หัวเกียร์นะครับ อยู่ในสภาพ ภายนอกที่ดีนะครับ ที่วาง แขนตรงนี้ก็เป็นฟองน้ำหุ้มหนังนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีไม่มีขาดหรือฉีกริ้วรอยนะครับ ถือว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้อย่างที่บอกไปนะครับ ไม่พูดอะไรแล้วนะครับ รถคันนี้ราคา 999,000 บาท กับเจ้าตัว FORTUNER 2.4V ปี 2017 กับไมล์ 73,000 กิโล และสภาพที่ดีมากๆนะครับ โอเคครับ งั้น เราไปดูรถคันนี้รอบคันกันอีกทีหนึ่งก่อนจบคลิปนะครับ ว่าสมบูรณ์ขนาดไหน โอเคครับ ไปเลยน้องอู ครับ เรามาปิดท้ายกันครับ ด้วยภาพรอบคันนะครับของเจ้าตัว FORTUNER นะครับ ตัวนี้นะเป็น FORTUNER เครื่องดีเซล 2.4 รุ่นย่อย V นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 นะ เป็นตัวขับ 4 แล้วก็เบาะคู่ไฟฟ้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราดูข้างหน้าก่อนน้องอูครับ รอบคันดูด้านหน้าก่อนนะ รถคันนี้ครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้านะครับ หรือ headlamp นะ ไฟหน้าตามข้อมูลนะครับ รถคันนี้เป็นไฟหน้าแบบ Bi LED นะครับ ไฟเปิดปิดแบบ ออโต้นะครับ on off นะ ตัวนี้นะครับ ด้านล่างครับ มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกนี่เป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็มีโครเมียมครอบไฟตัดหมอกนะครับ ให้ข้อมูลนิดนึงรถคันนี้ครับ ไฟหน้านอกจากเป็น Bi LED แล้วนะครับ Daytime Running Light นะครับของรถคันนี้ก็เป็น LED ด้วยนะครับ นี่คือข้างหน้าเนาะกระจังหน้ารถคันนี้ สวยครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าก็ผมรู้สึกว่ารุ่นนี้คือมันสวยกว่า มันมีลีลานะครับ มันมีขอบตัด มันมีในเรื่องของรูปทรงทรวดทรงค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตนะครับ ผมว่าดูสปอร์ตกว่ารุ่นเก่าแล้วก็โฉบเฉี่ยวกว่านะครับ อันนี้คือสเปคด้านหน้าของรถคันนี้อ่ะน้องอู๋เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนิดนึงครับ ด้านข้างของรถคันนี้ครับ ผู้ใช้เดิมนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแม็กนะครับ มาเป็นแม็กแบบแม็กลายใบพัดเนาะ เป็นแม็กลายใบพัดนะครับ เป็นลายขอบแดงนะครับดำขอบแดงนะ ยางรถคันนี้นะครับ ติดมานะครับ เป็นยางปี 20 ยางใหม่นะ โอเค ด้านล่างครับ ก็จะเห็นในเรื่องของบันไดเนาะ บันไดนี้ก็คงทนนะครับ สภาพก็ไม่ต้องพูดถึงแหละ มันคงใช้ต่อได้มีปัญหาอะไรนะครับ ในส่วนของที่จับรถคันนี้นะครับ ทั้ง 4 ที่จับเนาะ ทั้ง 4 อันเนี่ยก็เป็นที่จับแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ ริมๆนะครับอยู่ด้วยนะ ในส่วนของรถคันนี้ด้านบนนะครับ ด้านบนก็มีแหลกนะเป็นลายสีเงินนะครับ โอเคครับมาดูด้านหลังนิดนึงครับ ไฟด้านหลังครับน้องอู๋ค่อยๆซูมนิดนึง ไฟหลังของรถคันนี้ครับ ก็เป็นไฟเบรกแบบ LED นะครับรูปทรงค่อนข้างเรียวนิดนึงนะ ผมมองว่า FORTUNER โฉมสเปคนี้นะครับในเรื่องของรูปทรงเนี่ยให้ความปราดเปรียวเนาะ รูปทรงไฟหน้าแล้วก็ไฟหลังเนี่ยให้ความปราดเปรียวมากกว่ารุ่นเก่านะครับ ด้านบนครับ ด้านบนรถคันนี้มีสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะ เป็นแบบ LED ด้วยนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังคันนี้มีพร้อมเพลทบริเวณกันชนมีนะฮะคันนี้นะครับ อันนี้คือสภาพรอบคันของรถคันนี้นะครับ รถคันนี้ผู้ขายนะครับ รถคันนี้ผู้ขายแจ้งว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ผู้ขายแจ้งว่ารถคันนี้ service ดูแลทุกจุดนะครับ ก่อนนำมารีวิวทุกอย่างนะครับ ดูแลเป็นอย่างดีนะ ถือว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับ เป็นเจ้าตัว FORTUNER 2.4 นะครับ ตัว V นะ ปี 2017 รถคันนี้วิ่งมานะครับ 70,000 กว่าโลไมล์แท้นะครับ ราคานะครับ รถคันนี้นะครับ เราแจ้งราคาตามป้ายเลยนะครับ ไม่บวกเพิ่มไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ราคาตามป้ายอยู่ที่ 999,000 บาทนะครับ ไฟแนนซ์เงินสดเข้ามาคุยกันได้นะครับ เห็นไหมครับ รถคันนี้สวยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นนะครับ แสงกำลังดีตกกระทบกับสีดำเห็นไหมครับ มิติเงาสีของรถถือว่าสวยครับรถคันนี้นะครับใครสนใจ Fortuner คันนี้ติดต่อมาเบอร์ข้างล่างครับรถดีอยากขายเราพร้อมเสนอให้ในวันนี้สำหรับวันนี้ครับรถดีอยากขายผมโตและน้องอู่ตากล้องสุดหล่อของเรานะครับขอลากับรถสวยๆคันนี้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปเจอรถดีรถสวยรถมือสองคุณภาพคันใหม่นะครับในคลิปต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ